สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งเย้วันนี้นะครับผมจะมาประกาศรางวัลปืน Spirit Razdor ห้ารางวัล เย้ แล้วก็แน่นอนครับผมว่าก่อนการประกาศผลรางวัล ผมก็จะมาเปิดกล่องละลองนะคราวนี้ก็ผมจะเป็นกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะคือกล่องอันนี้เลยนี่ผมก็ยังไม่ได้เปิดสักครั้งนึงครับผมเก็บคีย์ไว้หมื่นสอง หมื่นสามได้อ่า นี่ครับผมผมก็เนี่ยมีเครปี คิสนิฮาปรีครับผมแล้วก็โดนไวส์เอานะแล้วก็ Spirit Razdor Razdor ธรรมดากาโมล่าครับผมประมาณนี้เลยแต่ถ้าเกิดได้โดนไวส์เอาตัวนี้นะ ก็จะ work มากๆเลยอยากได้อีกตัวนึงมีอยู่ตัวเดียวผมยังไม่มีอีกตัวเลยแหมถ้าเกิดเอามานะใส่ warp สักคู่กันนะนี่ก็ได้ครับผมโทเค็นก็ได้ <laughs> ทองก็ได้ power cell ยังได้เลยอ่าโอเคแต่ถ้าเกิดได้พวกชิ้นส่วนปืนอะไรอย่างงี้มาก็แบบ ก็ค่อนข้างผิดหวังนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมันก็เอามาขายได้นี่ผมยังไม่ได้เปิดเลยผมใช่ไหมยังศูนย์ศูนย์อยู่เลยนี่ศูนย์สามอันเลยอ่าตอนนี้มีหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบห้าแล้วผมก็จะเปิดได้ประมาณ แปดสิบสองกล่องได้มั้งอ่าโอเคโอเคนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องเดียวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีละสิบกล่องรัวๆเลยครับ อ่าแล้วลองเปิดสัก สักกล่องนึงก่อนดูดีดูดีเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรจำจะโอ้โหเฮ้ยไวส์เอาเลย โดนขอซ้ำที่เดิมปึ๊บเขาโดนไว้นะโอ้ย กล่องแรก เฮ้ยกล่องแรกก็โดนแล้วเฮ้ยพอ <laughs> เลิก <laughs> ไม่เอาไม่เอาเปิดให้หมดดีกว่าครับผมโอ้ ดวงมันจะดีอะไรขนาดนี้ แหมแหมแหม กล่องแรกก็โดนแล้วว่า โดรนมาแต่วันอะกล่องกลางครับผมนั่นไงลัสดอหนึ่งพันชิ้น โอเคแล้วก็เอาไปอีกจึกนึง เดี๋ยวต่อไปจะเปิดสิบกล่องครับ มาดูกันว่าสิบกล่องจะได้อะไรนะหุยทองพันห้าทองพันห้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาสลับมาอยู่อันแรกแล้วกันทองพันห้าเย้ เฮ้ยได้ด้วยเว้ยเฮ้ยได้ด้วย แหมเฮ้ยวันนี้มันเป็นวันที่จริงๆของเราจริงๆนะเนี่ย โอเคครับผมมาเรามาเปิดนี่ดีกว่าทีละหนึ่งทีละสิบกล่องเลย รู้สึกว่าสิบกล่องเนี่ยเปิดแล้วมันจะได้ของดีๆมากกว่าเปิดทีละกล่องนะไม่รู้ แต่ว่า <laughs> ที่ดูเมื่อกี้เศษล้วนเปล่าวะ เอาเอาเอาเปิดตัวนี้ก่อนแล้วนะผมเอาเปิดขวาสุดอ่ะมาปึ๊บ โอ้โหกาโมล่าสองพันห้าก็ยังโอเคเฮ้ยเครปีพันชิ้น ปึ๊บ ลาสดอปอีกพันหนึ่งเอาเอาเอานี้แล้วกันครับ กาโมล่า อู้เครปีสองพันห้า โอ้กาโมล่า เฮ้ย Spirit Razdor นี่ไงนี่ไงผมยังไม่มีเลยนี่เห็นไหมนี่ที่เอามาแจกกันเพื่อนที่ผมก็ได้เนี่ยได้พร้อมเพื่อนๆเลยเดี๋ยววันนี้เฮ้ยสุดยอด ว้าว โอ้ยกาโมล่าอีกแล้ว อ่าปึ๊บอ่าโบลัสดอโอเคครับมากล่องแรกสิปึ๊บเฮ้ย power cell ห้าพันวู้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 ว้าว ขอบคุณครับผมแน่สำหรับเสียงปรบมือเฮ้ยสุดยอดโน้ผมเขาเซลล์นี่ยังไงมันก็ต้องใช้ป่ะนะ ของจำเป็นจริงๆเฮ้อมาอีกสิบครับ โอ้โหเฮ้ยรอบนี้ผมผมโอเคมากๆเลยนะแค่แบบเซตแรกนะ เซตแรกก็โอเคแล้วเซตแรกก็โอเคแล้ว โอเคเรามาจึ๊กเขาให้ครับ สองพันห้าร้อย ชิ้นอ่ะ มา อุ้ยอีกพันหนึ่งโอ้ยฮาปี้รัวๆเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ลัสดอครับ อู้เครปีสองพันห้า เฮ้ยอ่ะโถโถโถนึกว่ามาทั้งตัวมาแค่สีปะโถ แหมนึกว่าจะมาขายได้ <laughs> โอเคลัสดอครับผม กาโมล่าอีกพันชิ้น ฮาปี้พันชิ้นอะไรวะ ปึ๊บก็ให้ครับ อุกาโมล่าสุดท้ายได้ลัสดอโอเคโหยเฮ้ยเซลล์ไม่ไม่ได้เลยไอเหรียญกล่องสองร้อยนะ เฮ้ย อันนี้ ก็ <laughs> มาครับผมอีกสิบอีกสิบอีกสิบ มา เหรียญเราเยอะโหเปิดรัวๆเปิดกันแบบไม่ต้องคิดโอ้โหสีเรียงกันสามสี่อัน <laughs> เออผมว่าครั้งนี้ได้สีไม่ต่ำกว่าสองอ่ะ ปึ๊บให้ครับผม ปึ๊บอีก ว้ายได้แต่กาโมล่าเว้ยโอ้โหลัสดอ เฮ้ยฮาร์บี้ทั้งตัวเลยยัยเฮ้ย เอ้ยอันนี้นะครับผมมันก็อยู่ที่ดวงของคนเรานะครับเฮ้ย กาโมล่า เอาเอาเอาอันนี้ นุ่งอ่ะงานสีมาแล้วหนึ่งเฮ้ย ปึ๊บเฮ้ยสปินลัสดออีกอันหนึ่ง <laughs> เออมันก็จะเยอะไปนะครับผมนะ อันนี้ก็ก็ได้เออมาเป็นคู่กันก็ยังโอเคเออโอเคปุ๊บเครปีหนึ่งพันชิ้น แล้วก็ฮาปี้โอเค อ้าว ไม่ได้แค่เก้าอ๋อก็นั่นไงเห็นไหมสอง <laughs> ปะโถเอ้ย เฮ้ยโอเคอ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวเปิดกล่องเดียวดีกว่ามาดูกันว่ากล่องพิเศษเนี่ย จะได้อะไรอ่ากล่องเดียวๆก่อนดีกว่าฮึบทองพันห้าทองพันห้า ทองพันห้า ลัสดอสองพันห้าร้อยชิ้น โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่านี่รางวัลพิเศษครับผมมาดูกันว่าจะได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่าปึ๊บ รางวัลพิเศษ รางวัลที่ออกคือ อืม อ่ะอ่ะมันเลิกโหเล่นแล้วมันกดไม่ถูกเลย <laughs> อันนี้มันเรียกรางวัลพิเศษนะ เศษหุ่นนะ ไม่ได้มาเป็นตัวด้วยครับ บ้าบอที่สุด โอ้โหฮาปี้ห้าพันชิ้นนี่คือแบบพิเศษเหรอใช่ป่ะ เออ มาอีกสิบกล่อง ปะโถ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับผม ขอเปิดแบบอัตโนมัติเลยแล้วกันนะ เปิดอัตโนมืออุ้ยนี่ทองพันห้าครับผมได้กามูล่าด้วยทั้งอันเลย มีอะไรอุ้ยนี่นี่น้องเหนียนน้องเหนียนอุ้ยเท้าเซอร์อีกห้าพันโอ้โห สุดยอดโอเค อ่ะเดี๋ยวมาอธิบายน้องเหนียนนิดนึงครับผมน้องเหนียนครับผมมันเป็นพลขับของเครปีอ่ะเวลาเครปีครับผม ขับด้วยพลขับคนนี้นะเวลาเราลิงก์กับเพื่อนใช่ไหมโบนัสความเร็วก็จะเพิ่มโบนัส ไอ้ไอ้ damage ก็จะเพิ่มครับผมนะถ้าเกิดเราแบบไม่ลิงก์กับเพื่อนเนี่ยมันจะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราลิงก์กับเพื่อนด้วยเนี่ยจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมทั้งความเร็วแล้วก็ damage โอ้ยถือว่าโอเคนะ อ่าโอเคได้ทองได้กาโมล่ามาก็สบายใจยูฮู โอเคมาครับผมมาเปิดกันต่อไป มาเปิดกันต่อไปรัวๆนะ วันนี้เราจะไม่หยุดทำไม่หมดเฮ้ยไว้เอาไว้เอา เฮ้ยไว้เอาแล้วต้องต้อง เปิดอัตโนมัติเฮ้ยนี่ไว้เอาอีกตัวหนึ่ง ฮู้เฮ้ยเฮ้ยทองทองเซลห้าพันทองพันห้าอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งงั้นมาอีกว้าวเฮ้ย รอบนี้นะรอบนี้นะเฮ้ยมันโอเคนะแบบสิ่งที่ผมอยากได้จริงๆมันก็มาทั้งหมดแล้วไง อุ้ยสุดยอด อ่ะแล้วก็การันตีครับผมเป็นน้องมิสกิครับผมขับเจ้าพันชี่ไอ้กับเจ้าพันชี่นะเป็นพลขับของเครปีตัวใหม่ครับผมเวลาเครปีใช้ skill เนี่ย มันจะไม่โดนล็อกไม่โดนน้ำแข็งไม่โดนลด damage เลยอ่าคือการเอฟเฟกต์ต่างๆสุดยอดไปเลยแต่ว่าไม่กัน อี เอ็ม พี นะจ๊ะ โอเคไปครับผมไปกันอีก ไปกันเรือเรือไปกันเรือเรือ เฮ้ยทองทองทองสิจ๊ะจะรออะไรโอ้โห เอ้ยเศษล้วนเลยสีมาอีกแล้วสีโคตรเยอะเลยอ่ะว้าย เงียว โอเคครับไปอีกสิบ อีกสิบกล่องกันไปเลยอีกสิบกล่องกันไปเลย ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมาทองเฮ้ยเฮ้ยขอเหรียญเนอะจากเปิดกล่องสองร้อยกล่องนึง ขอเหรียญด้วยดิลีเอ้ยทองพันห้า <laughs> โดนเอานี่อ่ะโดนไว้เอา น้องมิสกิมาเยอะเกินไปแล้ว <laughs> มากูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหมาเต็มบ้านแล้วเนี่ยตอนนี้นะ <laughs> โอเค นะครับผมมามามา ไม่ถึงพันห้าแล้วตอนนี้นะเราเปิดได้เท่าไหร่เองเนี่ย มาครับผมเปิดทีละกล่องดีกว่าวันนี้เราเปิดทีละสิบไม่ได้แล้วเฮ้ย เหรียญหนึ่งร้อยเหรียญเลย อยากเปิดกล่องสองร้อยซ้ำที่เดิมปุ๊บ ห้าปีสองพันห้า เฮ้ยตบซาตบซามาครับผมต่อไปต่อไป นะ เอ้ยโอ้ย อันนี้อะไรก็ได้เฮ้ย <laughs> ได้เครปีพันชิ้นว้ายอ่าผมอีก นี้หน่อยนี้หน่อยนะ เฮ้ยไว้เอามันจะถ้าถ้าถ้าเกิดได้อีกนะมันก็จะเยอะเกินไปป่ะ ได้ไหม <laughs> คือแบบเฮ้ยอันนี้มึงให้มาเหมือนประชดกันป่ะวะ <laughs> ให้เยอะเกินไปป่ะวะเฮ้ยทั้งโลกกันเนี่ยวะเฮ้ย เฮ้ยโอเค ก็ก็ก็ยังดีมั้ง <laughs> ไปครับผมต่อไป ไม่ให้มาเหมือนประชดทีมไม่ให้ก็ไม่ออกเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเผื่อได้สีกันเนี่ย <laughs> สีป่ะวะโอ้ลัสดอพันชิ้นก็ก็ยังดี เออเฮ้ยแต่สีขายได้เยอะกว่าเนอะเออสีขายได้เป็นล้านเลย ลัสดอพันชิ้นนี่ขายได้จึ้งหนึ่ง อ้าวนี่รางวัลพิเศษมาดูกันรอบก่อนตะกี้รางวัลพิเศษมัน ไม่พิเศษสมชื่อเลยเว้ยมาครับ ปึ๊บเขาให้หนึ่งร้อยห้าสิบได้อะไร ปะปะปะโอ้ยเอ้ยพลขับสองตัวเลยอะแล้วก็ เอาเอาซ้ำที่เดิมเนาะตรงกลางดีกว่า ภาพครับผมเป็น Spirit Razdor อันที่สาม <laughs> เอ้ยมันก็มันก็ได้มั้งดู โอเคครับผมได้อีกสองกล่องนะ สุดท้ายเหรียญกล่องสองร้อยผมก็ไม่สามารถเปิดเพิ่มได้เลยอ่ะ ยังไม่ได้เหรียญเลยเอาเอาซ้ายสุดปึ๊บไหลเคปีพันชิ้นอีกแล้ว อ่ะครับผมมาดูกล่องสุดท้ายกัน ว่าจะได้อะไร ลองลองสุดท้ายปึ๊บปึ๊บอุ้ยเหรียญเธออย่าเอาโดนเลยพอเถอะนะโดนเนี่ยเอา power cell ก็ได้อ่ะเอาเอาขอแต่เพา ดูมันสิ ที่ให้มาก็ให้มาเป็นกระบุง มึงคิดว่ากูจะใช้ยังไงหมดเนี่ยฮะ โอ้โห อะไรที่ให้มาให้มาห้าตัว <laughs> โอ้ยอะไรวะ โอเคครับผมนะ ตอนนี้ก็ไม่สามารถเปิดกล่องใดๆได้แล้ว โอ้ย โอเคโอเคโอเคครับผมมา นี่คราวนี้ผมก็แบบจะมีแบบ Spirit Razdor กี่อันแล้วเนี่ย ดูดิ Spirit Razdor จัดมาให้สามอันโอ้โห นี่ก็ใส่ไอ้พวกเรานาได้เลยนะเนี่ยอย่างนี้นะ <laughs> เอ้ยเยอะไปเยอะไปแล้วเดี๋ยวดูโดนดิไว้เอาให้มากี่ตัวเนี่ยเนี่ยตอนแรกผมมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยตอนนี้ครับผม แล้วดูดิว่าเขาให้มากี่ตัว อ่านี่ให้มาหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว โอ้ยบ้าบอที่สุดโอเคครับผมเพื่อนๆเราไปดูกันดีกว่าว่า Spirit Razdor เนี่ยจะเป็นของใครไปดูกันเลย โอเคครับผมมาในส่วนของการจับรางวัลกันแล้วนะ ผมก็ยังใช้เว็บไซต์เดิมครับผม YouTube Comment Picker ในการสุ่มจับรางวัลนะขั้นแรกเราก็ต้องมาที่วิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลง ไอ ดี ไว้ก่อนเลย คัดลอกที่อยู่มาครับผมวางไว้ตรงนี้เลย อ่า filter duplicate user ครับผมรวมคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์รวมให้เหลือแค่หนึ่งคอมเมนต์ต่อ Account นะ แล้วก็อันนี้เลยครับผม filter the comment based on specific <laughs> specific text ครับผมและมี hashtag D M B L อ่าเท่านั้นครับผมเพราะว่าวิดีโอนี้มันจะพิเศษนิดนึง ผมไม่อยากให้เพื่อนได้พิมพ์ยาวครับผมก็เลยเปลี่ยน hashtag เป็น hashtag D M B L จะได้ง่ายขึ้นนะ โอเค มาครับผม มาดูกันว่าทั้งหมดมีกี่คน มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนครับผม เย้ อ่า โอเค มาดูครับผมว่า สองร้อยห้าสิบ คนเนี้ยใครจะเป็นคนแรกที่จะได้ รางวัลจากผมไป ลัสดอนแรกจะเป็นของ คุณชัยอา congratulations เย้เย้อ่านี่ครับผม ถูกต้องเลยอ่านี่ <laughs> การพลาดการพลาดนะใส่มาทั้งสองแฮชแท็กเลย โอเคมาดูว่าผมว่าจะซ้ำหรือเปล่านะ เอช คิว โอเคอ่ะไม่มีครับผมไม่ซ้ำนะได้ไป เย้ อ่ะ ต่อไปครับผมมาดูกันว่า ลัสดออันที่สองเนี่ยจะเป็นของใคร อันที่สองจะเป็นของคุณนิวโฟนอยากได้ครับเลเวลยี่สิบแปดเอาก็ได้ไป เย้ แล้ว ไอ เอ็น ที มันคืออะไรอ่ะ มันไม่ใช่แบบ Android ไม่ใช่ iPhone นะมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ผมถือว่าผิดกติกานะครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ เอ็น ที คืออะไรเพื่อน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 รู้ไหมอ่ะ โอ้เสียดายอ่ะ ไอ เอ็น ที คืออะไรอ่ะโอเคมันไม่ใช่ Android ไม่ใช่ iOS ไม่ใช่ Steam ไม่ใช่ My Game สี่แพลตฟอร์มเนี่ยผมที่เกมนี้มีอยู่นะ ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ เสียใจจริงๆเลย อืม โอเคครับผมมา พลาดเลยอ่ะนะไม่ดูกติกาดีนะเพื่อนในโฟนนะนิวโฟนนะโอเคครับผมมาดูกันดีกว่าว่าอันที่สอง จะเป็นของใคร โอเคครับผมคุณสัญญา สำราญ <laughs> congratulation อาจจะสำเริงหรือเปล่าอ่าโอเคครับผมนี่ต้องเป็นอย่างนี้ผม Android iOS หรือว่าอะไรอย่างนี้นะถึงจะถูก โอเคโอเค ปึ๊บเขาให้ครับผม เอส เซเว่น เอส เซเว่น โอเคครับผมไม่มีไม่ซ้ำได้ไป นะผมเสียใจอะคนที่สองเมื่อกี้นิวโฟนนะโอเคโอเคมาครับผมมาดูอันที่สามดีกว่าว่าจะเป็นของใครอันที่สามจะเป็นของคุณเอา ไดแม็ก Confederation อ่าอันที่สามก็เป็นของเขาไป นะถ้าอ่านผิดอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะผม โอเค เอฟ เอ็ม มีซ้ำไหมเอ่ยไม่มีครับผมถูกต้องได้ไป อะเครเครอ่ะอันที่สี่แล้วครับผมมาดูกันว่าอันที่สี่เนี่ย ใครจะได้ไป อันที่สี่ เป็นของคุณคุณหนึ่งสองสามสี่ยินดีด้วยครับ เย้เย้ของมันต้องมีก็มีเลยมีเลย อ่า เอ เอ็กซ์ ครับผม เอ เอ็กซ์ บี เอ เอ็กซ์ บี ไม่ซ้ำครับผมถูกต้องได้ไป อ่าต่อไปครับผมอันสุดท้ายแล้วเฮ้ยมีแต่ Android เลยเฮ้ยมามาดูครับผมว่าอันสุดท้ายเนี่ยใครจะได้ Spirit Rush Draw ไป อันสุดท้ายเป็นของคุณ Tabby Lion Confederation อ่า อันสุดท้ายนะครับผม เป็น เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะไม่มีครับผมได้ไป โอเค เอาละครับผมเพื่อนๆก็ครบทั้งห้ารางวัลแล้วนะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าคนด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆคอยติดตามผมว่า วันศุกร์หรือวันเสาร์เนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆอีกโอเคแล้วก็ช่วงนี้ผมเพื่อนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะเอาจริงผมก็บอกให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพแต่ว่าผมก็ โดนซะเอง <laughs> อันนั้นแต่ก็อาการไม่หนาผมมันเป็นเหมือนปกติเหมือนไข้หวัดธรรมดาผมก็แบบ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวรุนแรงอะไรนะโอเคเพื่อนยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล